ก่อนพี่ชายของเจไปเอาปืนยิงมัน เจกระโดดเข้าหน้าต่างสิ <laughs> ไปติดเหมือนกันโทษที <laughs> กระสุนให้กูด้วยโอ้เอาเอเคก็ได้ไอ้คุย
มันลงกับเราเหรอ
เออลงกับเราบึ้มเลย ลงไม่ไหวแล้วกูมาแป๊บ กูใส่กับแม่งก่อนไอ้สัตว์เนี่ย เออ รู้อยู่
ลุง
เฮียไหนวะ
นอก
ไว้
เฮ้ย
ตายข้างนอก
ซ้ำ
นอกเอก
โอ้ย
โกดังโกดังโกดัง เย้ยกูออกหน้าต่างไม่ได้ <laughs> หลังมา นอกตายหมด
โอ้ย
เหี้ย
มีอีกหน้ามีอีกหน้ามีอีก เฮ้ยกูนอกกูนอก
เฮียกูไม่มีกระสุน กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
มีตัว กูก่อนชุบก่อนนะชุบก่อน ชุบก่อนกูพลังหมด แล้วพลังกูหมดแล้วพลังกูหมดแล้ว
ไว้
เดี๋ยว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  เฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขา
เฮ้ยกูเฮ้ยกู
เข้าใจ
หมดเลยเมื่อกี้สองตีอ่ะ
ใจ
มัน
เราเอาหมดเลย
มันเหลือบนเขาตัวเหลือบนเขาตัว
ใจเว้ยใจเว้ย
เราเอาหมดเลยสองตีอ่ะ
เหลือเหลือเขาเลยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือบนเขาตัว เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วเจ๊เจ๊เจ๊
ตาย
แม่ King of the Town ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีชื่อเมือง King of ตำบลอ่ะ
เขียว
<laughs> ตำบลไม่ได้ยี่นี่แค่หมู่บ้าน
ไล่ละ ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเอาเน็ตกูไอ้เคียเสียเน็ตเลย
สวย เฮ้ย นั่นไงโดนกูเต็มเต็ม ยังไม่มีอีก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 
ตาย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 เลย
เฮ้ยปราสาทหินพนมรุ้งกู ปราสาทหินพนมรุ้ง โอ้ หวย
เอ้ยไอสัตว์กดผิด โอ้โหเย็ดแม่ กูไปกดถือ SKS ไอ้เหี้ยระยะประชิด
บนเขาเจอบนเขาตัวเดียว
เข้าใจเข้าใจ
ตรง ศพกู
ใจเย็น
เจเสียงหลังมา
วิ่งมาแล้วนะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่เสือก
มีตัวเสียม นี่หลบเป็นพีบีเลยสัตว์
เฮ้ย
นั่นไง
พ่อมึงไอ้เหี้ย
M24 ไอ้สัตว์ M24 ใครวะ
ไม่ใช่ของกูกูถือ AK